สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับสถานการณ์ในแนวรบที่เมืองโปคอฟล่าสุดนั้นเราพบว่ายังมีความตึงเครียดอย่างต่อเนื่องเมื่อกองทัพยูเครนได้เปิดฉากโจมตีตอบโต้กลับกองทัพรัสเซียและสามารถผลักดันกองกำลังของรัสเซียในหลายแนวรบได้สำเร็จส่งผลให้ทหารรัสเซียต้องถอนกำลังออกจากพื้นที่บางส่วนรายงานจากช่อง YouTube ชาวยูเครนซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวสงครามระบุว่ายูเครนสามารถยึดพื้นที่สำคัญในฝั่งตะวันออกของหมู่บ้านโครติเน่ซึ่งเคยถูกกองทัพรัสเซียเข้ายึดไว้ก่อนหน้านี้โดยความสำเร็จครั้งนี้ทำให้ยูเครนมีโอกาสตัดเส้นทางลำเลียงและเส้นทางเสริมกำลังของกองทัพรัสเซียในพื้นที่ทำให้สถานการณ์ของกองทัพรัสเซียในจุดนั้นเกือบจะถูกปิดล้อมและอยู่ในภาวะล่อแหลมแม้รัสเซียจะพยายามเปิดแนวรบใหม่และส่งกำลังเข้าโจมตีแนวตั้งรับของยูเครนในหลายทิศทางแต่ส่วนใหญ่กลับถูกยูเครนสามารถสกัดกั้นได้สำเร็จข้อมูลจากภาพของโดรนและการวิเคราะห์แนวรบระบุว่ารัสเซียสูญเสียยุทโธปกรณ์จำนวนมากทั้งรถหุ้มเกราะและกำลังพลโดยเฉพาะในพื้นที่ของโนโวซิลกาและแนวรบด้านโปครอฟแต่สิ่งที่น่าตกใจก็คือรัสเซียเริ่มใช้มอเตอร์ไซค์วิบากในการนำทหารเข้าสู่แนวหน้าโดยไม่มีการป้องกันใดๆทำให้พวกเขาตกเป็นเป้าการโจมตีของโดรนแบบ FPV ของยูเครนได้อย่างง่ายดายผู้สื่อข่าวระบุว่าการใช้รถมอเตอร์ไซค์วิบากเป็นวิธีที่เสี่ยงสูงและเรียกได้ว่าเป็นการโจมตีแบบพลีชีพซึ่งแสดงเห็นถึงการขาดแคลนรถหุ้มเกราะอย่างหนักในฝั่งของรัสเซียแม้ในบางจุดรัสเซียจะสามารถรุกคืบเข้ายึดพื้นที่ได้บ้างเช่นบริเวณใกล้กับหมู่บ้านน้อยหยอกแต่ว่าพวกเขาก็ต้องแลกมาด้วยความสูญเสียมหาศาลขณะที่ยูเครนยังคงสามารถรักษาเสถียรภาพแนวตั้งรับไว้ได้ดีในหลายพื้นที่ทางด้านผู้เชี่ยวชาญทางการทหารมองว่ากลยุทธ์ของรัสเซียในตอนนี้คือการใช้กำลังพลจำนวนมากบุกเข้าพื้นที่หลายจุดพร้อมกันโดยหวังว่าจะมีอย่างน้อยบางจุดพวกเขาจะสามารถทะลวงผ่านแนวตั้งรับของยูเครนได้อย่างไรก็ตามความสำเร็จกลับมีน้อยมากเมื่อเทียบกับจำนวนทรัพยากรที่กองทัพรัสเซียได้ใช้ไป นี่ไม่ใช่กลยุทธ์ที่ชาญฉลาดแต่มันคือเครื่องบดเนื้อที่รัสเซียสร้างขึ้นมาเองเดนิสกล่าว ซึ่งนี่ก็คือข้อมูลจากบล็อกเกอร์ชาวยูเครนจากช่อง YouTube ของคุณเดนิสนะครับแอดมินก็พยายามที่จะเรียบเรียงข้อมูลให้กระชับแล้วก็นำมาสรุปให้กับคุณผู้ชมได้รับฟังอีกทีส่วนตัวแอดมินมองว่าปัญหาของรัสเซียก็คือยังคงไม่สามารถครองน่านฟ้าได้อย่าง 100% นะครับซึ่งยูเครนนั้นก็ยังคงมีระบบป้องกันภัยทางอากาศและมีเครื่องบินรบที่เข้ามาทำการรบในพื้นที่อยู่ โดยเมื่อวานก็มีข่าวว่ายูเครนได้ใช้เครื่องบินรบบินเข้าไปทิ้งระเบิดใส่ขบวนรถถังของรัสเซียด้วย แต่ว่ามันเป็นภาพจากระยะไกลนะครับ แอดมินก็มองไม่ชัดว่าประสบผลสำเร็จในการทำลายรถถังหรือไม่ แต่ว่าทางฝั่งของยูเครนก็ยืนยันว่าพอสามารถทำลายขบวนรถถังของรัสเซียได้ และนี่ก็คือความอันตรายของเครื่องบินรบครับ พวกมันมาไวไปไว และมีพลังอำนาจการทำลายล้างที่สูง ตราบใดก็ตามที่รัสเซียไม่สามารถปราบปรามเครื่องบินรบของยูเครนได้ การบุกทางภาคพื้นดินนั้นย่อมต้องมีความเสี่ยงสูงมากครับ นอกจากนี้ยูเครนก็ยังคงมีโดรนแบบ FPV บินว่อนเต็มท้องฟ้า ดังนั้นการเคลื่อนพลของรัสเซียจึงเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะไม่ถูกตรวจจับ และเมื่อพวกเขาได้เคลื่อนขบวนยานเกราะรถถังจำนวนมาก เข้าตีแนวตั้งรับของยูเครน รัสเซียนั้นก็จะต้องเป็นฝ่ายที่ได้รับความสูญเสียอย่างหนัก อย่างที่พวกเราเคยได้เห็นผ่านวิดีโอ footage ที่ยูเครนนำมาเผยแพร่นั่นแหละครับ ส่วนอย่างที่2ก็คือรัสเซียนั้นไม่สามารถทำลายศูนย์ซ่อมสร้างอาวุธของยูเครนได้ อันนี้ก็เป็นเพราะว่ายูเครนได้กระจายศูนย์ซ่อมสร้างเหล่านี้ไปไว้ทั่วประเทศนะครับ ดังนั้นเป้าหมายการโจมตีของรัสเซียจึงเน้นไปที่โครงสร้างพื้นฐานทางด้านพลังงานของยูเครนเป็นหลัก ก็คือกะจะให้ไฟฟ้าของยูเครนเนี่ยดับบ่อยๆนะครับ เมื่อไม่มีไฟฟ้าใช้การซ่อมสร้างอาวุธต่างๆ ก็จะทำได้ยาก อันนี้เป็นเป้าหมายหลักของรัสเซีย แต่ว่าการโจมตีลักษณะนี้ก็มักจะถูกประณามจากนานาชาติ เพราะว่ามันจะทำให้ประชาชนชาวยูเครนนั้นเดือดร้อนไปด้วยครับ ตรงนี้ก็ถือว่ามีข้อจำกัดพอสมควร อีกอย่างหนึ่งก็คือขีปนาวุธของรัสเซียก็ไม่ได้มีมากมายอย่างที่เราคิดนะครับ ก็คือยิงไปมันก็มีวันหมด เมื่อพวกเขาโจมตีครั้งใหญ่ก็ต้องเว้นระยะออกไปอีกสักพัก จนกว่าจะสามารถผลิตแล้วก็สะสมให้ได้จำนวนที่ต้องการ ค่อยยิงโจมตีเข้าไปที่โรงไฟฟ้าของยูเครนใหม่ แต่ว่ายูเครนก็มีระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ได้รับมอบมาจากชาติตะวันตกจำนวนมาก ดังนั้นโอกาสที่ขีปนาวุธของรัสเซียจะเข้าเป้าก็มีน้อยเช่นกัน เห็นได้ว่ารัสเซียก็พยายามที่จะก่อกวนยูเครน โดยการส่งโดรนพลีชีพและตัวล่อต่างๆเข้าโจมตียูเครนอย่างต่อเนื่อง ก็หวังจะให้จรวดป้องกันภัยอากาศของยูเครนหมดเช่นกันครับ ซึ่งในจุดนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าใครมีของเยอะกว่ากันนะครับ แอดมินก็ภาวนาให้ชาติตะวันตกนั้น ส่งลูกจรวดระบบป้องกันภัยอากาศให้กับยูเครนเรื่อยๆ เพื่อที่ยูเครนนั้นจะสามารถปกป้องชีวิตพลเรือนของตนเอง จากการยิงโจมตีของรัสเซียได้ครับ ส่วนข่าวต่อมานะครับ มีข่าวว่ายูเครนได้เปิดฉากโจมตีด้วยโดรนพลีชีพในหลายแคว้นของรัสเซีย โดยหนึ่งในเป้าหมายก็คือแคว้นโวโกกราด ซึ่งรายงานระบุว่าโดรนได้พุ่งเป้าไปยังโรงงานอุตสาหกรรมแห่งหนึ่ง และสร้างความเสียหายต่อระบบการผลิตในพื้นที่ได้ ขณะเดียวกันที่แนวรบทางภาคตะวันออกของยูเครน สถานการณ์การรบก็ยังคงดุเดือด โดยเฉพาะบริเวณใกล้กับแม่น้ำออสคิว ซึ่งมีรายงานว่ายานเกราะของรัสเซียจำนวน 3 คัน พยายามข้ามแม่น้ำก่อนจะถูกยูเครนโจมตีเสียหายทั้ง 3 คันครับส่วนในพื้นที่การสู้รบใกล้กับเมืองลูฮันยูเครนสามารถยึดคืนพื้นที่บางส่วนกลับคืนมาได้สำเร็จ โดยใช้รถสายพานลำเลียงพลแบบ M113 ซึ่งปกติแล้วไม่ใช่ยานรบโดยตรง แต่พวกเขาก็สามารถใช้ M113 เจาะแนวป้องกันของรัสเซียได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งนี้แสดงให้เห็นถึงการปรับใช้ยุทโธปกรณ์ที่ยืดหยุ่น และมีประสิทธิภาพของฝ่ายยูเครน ส่วนล่าสุดนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปอัปเดตแนวรบที่โปคอฟกันบ้าง ซึ่งจุดนี้ก็เกิดการสู้รบกันอย่างดุเดือดที่สุดในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา รัสเซียได้เปิดฉากบุกขนาดใหญ่โดยใช้รถมอเตอร์ไซค์มากถึง 150 คัน รถ ATV จากจีน วิ่งเป็นขบวนเข้าตีแนวตั้งรับของยูเครน ในลักษณะการรบแบบพลีชีพอย่างแท้จริง ยูเครนตอบโต้ด้วยการระดมยิงด้วยปืนใหญ่สนาม และการโจมตีกลับด้วยโดรนแบบ FPV ส่งผลให้รัสเซียสูญเสียทหารราวๆ 240 นาย ในพื้นที่แห่งนี้เพียงจุดเดียว รถมอเตอร์ไซค์ถูกทำลายไป 97 คัน ยานเกราะอีก 21 คัน รถยนต์ 2 คัน และปืนใหญ่อัตราจรอีกจำนวน 2 ระบบครับ ซึ่งต้องบอกว่าการรบกันที่เมืองปอคอฟล่าสุดนั้น กองทัพรัสเซียสูญเสียหนักจริงๆครับ และยอดการสูญเสียของกองทัพรัสเซียประจำวันที่ 20 เมษายน ฐานราบก็สูญเสียไป 950 นาย ยานเกราะ 5 คัน รถขนส่งทางการทหาร 112 คัน รถถัง 1 คัน ปืนใหญ่สนาม 49 กระบอก และโดรนอีกจำนวน 64 ลำครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม แอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ